ความสุขเลยนะคะ โอ้เยี่ยมมาก
ของดีบ้านเราครับ
เยี่ยมมากเลย
ของดีบ้านเรากุจิกกุจิก
ค่ะ
เอาไหมคะขอเสียงหน่อย
บอสเราโอเคเลย สุดยอดนะคะ ความสุขความสวย
เอาไหมครับโบกมือหน่อยก็ถ่าย
บ้านเราบ้านเรานะคะ บ้านเรานะคะ บ้านเรามีแล้วตลาดน้ำ <laughs> เราไม่ต้องไปไกลแล้วค่ะ โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากสวยอาหารอร่อย
อาหารก็อร่อย
ราคาถูก โอ้โห อาหารพื้นบ้านราคาถูกๆนะคะ
ไม่ต้องเสียค่ารถไปไกลเลย
สุดยอดเลย เราไม่ต้องไปไกลแล้ว บุกเบิกบ้านเรานะคะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ โอ้ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
มองเห็นความสุขของประชาชนนะคะทำให้ประชาชนมีความสุขนะคะ ไม่ได้สิ้นเปลืองมากนะคะเรื่องของค่าใช้จ่าย
นี่ลูกชิ้นชั้นยิ่งอร่อยฮะลูกชิ้นสูงเนินอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
ค่ะลูกชิ้น ลูกชิ้นของสูงเนินนะคะ สุดยอด โอท็อปนะคะ โอท็อปลูกชิ้นสูงเนินเรา
ไอติมโบราณครับ
แม่ค้าเรามีสวยๆนะคะ แล้วก็เอ่ออาหารอร่อยนะคะ อาหารอร่อย สุดยอดนะคะ ส้มโอหวานที่สุดในโลก <laughs> ในโลกนะคะ ของเรากุจิกนะคะ กุจิก ตำบลสูงเนินนะ ตำบลกุจิก
ตำบลตำบลกุจิกกับตำบลโค้งยาง
ค่ะ ถนนโค้งยางนะคะ โดยบอสเรานะคะ ผู้ใจดีนะคะ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ โอเคค่ะ
อ่าคร
ขอบัคุณค่ะ
บ